สวัสดีครับผมวันนี้ครับ The Balloon Gang กลับมาที่จุดเดิมก่อนมาลูกเดียวกันเลยก่อนนะครับวันนี้บิดเป็นลูกหมาแต่เป็นหมาพิเศษนิดนึงก็แล้วกัน ตอนนี้เนี่ยมันน่าจะคือดูแล้วน่าจะเยอะนะครับผมก็เลยไว้แบบเยอะมากนะครับขนาดนี้เยอะมากนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าลูกโป่งที่ผมถืออยู่เนี่ยมันเป็นลูกโป่งไส้เป็ดนะครับซึ่งใบมันจะใหญ่กว่าไส้ไก่ครับถ้าบางคนที่ซื้อไส้ไก่มาลูกโป่งไส้ไก่มามันจะไส้เล็กๆนะครับแล้วมันอาจจะบิดได้นิดเดียวครับอันนี้ก็อาจจะต้อง แต่ว่ามันก็ได้เหมือนกันเลยครับอ่ะมาเลยลองเลย นะครับ เป็นลักษณะของ นะครับบิดหนึ่งลูปแล้วกลับมาเป็นลักษณะของมันกึ่งหมากึ่งสิงโตแล้วกันเนาะ นะครับมันจะได้มีสีสันหน่อยนะครับ นิดนึง นะครับ ช้าๆนะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็น ไส้แบบนี้เราก็ต้องมาพันนิดนึงนะครับ หางพัน ขนาดเท่าๆกันนะครับลองดูด้วยเท่ากันปื๊ดนะครับบีบ เสร็จแล้วก็ยัดเข้าไปในรูนะครับ ยัดเข้าไปนี้นะครับ ได้ละ นี่ นะครับอันนี้เป็นปากละจริงๆมันเป็นแบบ สุนัขคล้ายๆ สิงโตนิดนึงนะครับเนี่ยครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นหูนะครับเนี่ยหู กลับมาที่เดิมนะครับ ลองดู นะครับเสร็จแล้วก็พันเลยครับปื๊ด บิดล็อก นะเสร็จแล้วหน้าตา อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าทำเยอะ ต้องไว้หางเยอะหน่อยนะครับนี่ดู นะครับ หูเล็กๆนะครับ พันออกมานะครับ นั่น นะครับเริ่มเป็นละ นะครับทีนี้นี่นะครับ ตอนนี้ได้ตาแล้วครับได้ตาได้หน้าแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็บิด แล้วเอาขานะครับนี่เป็นขา นี่ขานะครับ ให้มันเท่าๆกันนะครับปึ้ง นี่ครับ รวบมาที่เดียวกันเลยก็คือเป็นขาปกตินี่แหละครับ เห็นไหมครับ เอาตัวหน่อยนึงนะครับนี่มีตัวแล้วนี่มีขาใช่ไหมครับในขาแล้ว ตัว นะครับ ขาหลัง นะครับ นะครับ แต่เดี๋ยวขอหน่อยนะครับขอ นิดนึงให้มัน สมบูรณ์นิดนึงแล้วกันพอดีผมได้ตัวนี้มานะครับ เอาจะมาใช้ประโยชน์แล้วนะครับจากดาบตัวนี้ นะครับจากดาบตัวนี้ผมจะมาใช้ประโยชน์แล้วนะครับกลายเป็นดาบสั้น เห็นไหม กลายเป็นลิปมีดสั้นไปแล้วครับ ก็จะเอาตัวเนี่ยมาใช้ประโยชน์ นี่นะครับลิปมีดสั้น ตัวนี้เอามาใช้ประโยชน์นิดนึงนะครับเห็นว่ามันยังมีใช้ได้อยู่นะครับ นะครับ นี่ครับที่ผมบอกนะครับว่าบางทีมันก็เอามาใช้ด้วยกันได้หมดนะครับว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะครับ นะ นี่ก็สามารถไปใช้ได้นะครับ เราก็เปลี่ยนแปลงมาแล้ว นะครับเปลี่ยนแปลง รูปมาก็สามารถจะยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ จับเลยครับใส่หูเลยนะครับจับเนี้ย นะครับ สังเกตไหมครับถ้าเราจะพันเนี่ยเขาจะบิดไปด้วยนะครับ นะครับเขาจะบิดไปด้วย เป็นลูกกระตานะครับอันนี้เป็นลูกกระตาเลยนะครับบอกไว้ก่อน เห็นไหมครับก็ถือว่าเป็นเหมือนกับตัวตัวเล็กๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกกับตัวตุ๊กตาหนึ่งนะครับเป็นสิงโตตัวเล็กๆซึ่งก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของน้องๆเหมือนกันนะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวลองฝึกดูได้นะครับผมช้าๆมีคำถามอะไรก็สอบถามมานะครับผมก็เดี๋ยวนี่ครับให้ดูเลย นะครับก็ นะครับก็ถือว่าเป็นคล้ายๆ Pink Panther ตัวเล็กๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับสอบถามได้เลยครับ ในใต้คลิปครับผมสวัสดีครับ